สวัสดีนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สวนน้าอ๊อดบางกระเจ้านะครับนี่นะครับ อยู่ที่ซอย เพชรหึง57นะครับนี่สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับนี่ ร้านอาหารนะ ห้ามนำอาหารเข้าร้านนะครับ เราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือนี่เป็นสวนนะครับนี่ นะฮะ ว้าว นี่บริเวณรอบนอกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน กันนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นทางเข้าไปข้างในนะ ว้าวนี่ฮะ ทางร้านเขาก็จะ ตกแต่งด้วยนี่ฮะ กิ่งไม้นะครับ ทาพ่นสีเนาะ นี่ อันนี้เป็น บ่อน้ำนะครับ นี่ เดินเข้ามานี้ก็จะเป็นนี่เป็น บ่อปลามั้งครับนี่ โอ้ มีต้นไม้แปลกๆเยอะเลยนะครับนี่ ดอกอะไรเนี่ย สวนเขาก็ร่มรื่นนะครับก็ทำสวนได้ร่มรื่นมากนะนี่ก็เป็น บริการอาหารเช้าด้วยนะครับนี่ นี่คือภายในบริเวณ สวนนะครับนี่ ก็จะมีสวนหย่อมนะครับจัดเป็นสวนหย่อมมีโต๊ะหิน ให้นั่งมีมุมถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะครับเป็นรถ3 ล้อนะนี่ ครับ อันนี้คือสวนนะครับจัดสวน อันนี้คือสวนนะครับ มุมนี้ก็จะเป็น นี่ฮะ เป็นสระน้ำเหมือนกันนะครับนี่ มีน้ำพุด้วยนะ นี่ครับ นี่มีนกฟลามิงโก้ด้วยนกฟลามิงโก้ ไม่ต้องไปดูถึงเมืองนอกนะครับเมืองไทยก็มีฟลามิงโก้ แล้วก็จะเห็นวิวร้านอาหารนะ เดินไปข้างใน อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น สวนนะครับ ต้นชมพู่นะครับนี่เขาปลูกชมพู่ด้วยนะ นี่นะครับ ชมพู่นะ นี่ครับ เป็นทางไม้เดินเข้ามาข้างในนะครับนี่ ก็จะเป็นสไตล์สวนนะครับนี่ มีต้นชมพู่มีต้นมะพร้าวนะครับนี่ แล้วก็มีนี่ ปลูก ผักพื้นบ้านด้วยนะมีกะเพราอะไรด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเรา เข้าไปชมสวนหน่อยนะ นี่นะครับ เป็นสวนนะครับ โอ้โหเหมือนเราเข้ามาในป่าเลยนะครับ ว้าว สวนองุ่นนะครับนี่แต่ไม่ใช่องุ่นจริงนะ องุ่นปลอมนะครับดู โอ้ทำเป็นซุ้มและสวยงามมากนะครับนี่ ว้าวองุ่นกำลังแดงเลยนะครับนี่ โอ้มีหลายสีมีสีแดงสีดำนะครับ นี่นะน่ากินมากเลย ว้าวนี่ฮะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ในสวนองุ่นนะครับนี่องุ่นมีหลากหลายสายพันธุ์หลายสีนะครับ มีสีดำ องุ่นดำ องุ่นแดงด้วยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ บ้านพักนะครับเขามีบ้านพักให้ด้วยนะนี่ นี่นะครับบ้านพักเป็นหลังๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เนาะ นี่นะฮะ นี่ครับ นี่คือ ห้องพักนะ มีบ้านเป็นหลังๆนะครับนี่ มีอยู่3หลังนะครับบ้านพักเขา อันนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วนะ ว้าวอันนี้เป็น แปลงเมลอนนะครับอันนี้ ปลูกเมลอนเมลอนกำลังออกดอกนะครับแต่ยังไม่เป็นลูกนะ เมลอนนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นส่วนของครัวนะครับ กำลังกินกันอยู่นะสวัสดีครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นสวน ให้ดูนี้อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับนี่ เป็นร้านอาหารอันนี้ก็จะเป็นสวนนะครับ ว้าวเป็นสวนครับ มีซุ้ม ต้นเฟื่องฟ้ารูปหัวใจด้วยนะครับนี่ จัดสวนไว้สวยร่มรื่นเลยครับ ว้าวมีต้นแอปเปิลด้วยนะ แอปเปิลนะครับ โอ้มีต้นแอปเปิลด้วย นี่ก็จะเป็นภายในบริเวณลานนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น โอ้มีต้นไม้สีทองด้วยนะ ให้ดู นี่ อันนี้คือใบไม้สีทองนะครับนี่ ฮะ ว้าวสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทางนี้ นี่ก็จะมีเป็นลานที่จอดรถครับลานจอดรถก็จะมีนี่ บริเวณ ต้นจากนะครับป่าจากนี่ โอ้มีคลองด้วยนะครับนี่ มีป่าจากแล้วก็มีคลอง ว้าวให้ไป นี่ อันนี้คือต้น มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับนี่ มาให้ดู นี่นะครับมะม่วงหาวมะนาวโห เยอะมากเลยนะครับเนี่ยมีสองต้นนะอุ้ยต้นนี้แดงเลย นะครับ นี่คือ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับนี่ โอเคนะครับและนี่ก็เป็น สวนอาหาร สวนน้าอ๊อดบางกระเจ้านะครับสมุทรปราการนะครับอยู่ในซอยเพชรหึง57นะครับนี่บรรยากาศร่มรื่นนะครับเขาจัด มีบริการอาหารเช้าด้วยนะแล้วก็เขาจัดสวนได้สวยงามมากนะครับ บรรยากาศดีด้วยนะครับ นี่นะ ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับอยู่ในซอยเพชรหึง57นะครับสมุทรปราการครับตรงเราเข้าตรงทาง โอเคนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สวนน้าอ๊อดบางกระเจ้านะครับอยู่ในซอยเพชรหึง57นะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับทางเข้าก็จะอยู่ทางวัดเลยนะเข้ามาทางวัดนะครับ เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นนะครับแล้วเขาก็บริการอาหาร เช้าด้วยครับมีอาหารเช้าด้วย นี่เขาจัดสวนแบบ สวยงามมากนะครับนี่ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับที่ซอยเพชรหึง57นะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ สวนน้าอ๊อดบางกระเจ้านะครับมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะนะครับแล้วก็มีบริการอาหารให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลาไป ด้วยบรรยากาศ สวยๆของร้านกันนะครับนี่ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ